อยู่กับครูระเว็บไรเดอร์นะครับ ใน หัวข้อพลังงานภายในระบบ ep 2 นะครับ ซึ่งหัวข้อย่อยของ ep 2 ของพลังงานภายในระบบนี้ก็คืองานที่ทำโดยแก๊สนะครับนักเรียนครับ โอเคนะครับ นักเรียนครับเราคุยกันใน กรณีของพลังงานภายในระบบนะครับคำว่าระบบก็คือแก๊สในเรื่องนี้ก็คือ แก๊สมันก็คือระบบคิดย้อนกลับนะครับแก๊สก็คือระบบอยู่ตรงไหนนะครับก็คือที่ บรรจุอยู่ในภาชนะนี่แหละนะครับทั้งหมดที่เราเห็นในรูปนี้นะครับนั่นก็คือระบบของเรานะครับแล้วอันนี้คือขอบเขตนะครับนี่คือขอบเขต นะครับแล้วที่เหลือพื้นดำๆทั้งหมดเนี่ยนะครับเขียวๆเข้มๆเนี่ยก็คือ สิ่งแวดล้อมนะครับนักเรียนครับหลักการเรื่องนี้คืออะไรนะครับ งานที่ทำโดยแก๊ส เกิดจากอะไรนะครับเกิดจากปริมาตรเปลี่ยนนี่คือหลักการนะครับโดยให้ความดันนั้นคงที่อยู่ในเงื่อนไขนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะคุยกันงานที่เกิดขึ้นโดยปริมาตรของแก๊สเปลี่ยนโดยที่ความดันคงที่อยู่ใน concept นี้นะครับ โอเคนะครับทีนี้ เรามาดูว่า กรณีที่ concept เรากำหนดไว้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับเราดูว่าแก๊สนี่คือแก๊สปกติไม่ได้ขยายไม่ได้ลดนี่คือรูปที่1นะครับรูปที่2ก็คือแก๊ส ที่เมาส์กำลังวิ่งนี่คือแก๊สไม่ได้ขยายไม่ได้ลด ไม่ได้หดตัวนะครับไม่ได้ขยายตัวไม่ได้หดตัวทีนี้ เมื่อแก๊สถูกกระตุ้นนะครับถูกกระตุ้นอาจจะโดยให้ความร้อนเข้าไปนะครับ แล้วแก๊สนั้นเกิดการขยายตัวพอเกิดการขยายตัวจึงเกิดแรงดันที่กระทำต่อลูกสูบนะครับเกิดแรงดันต่อลูกสูบทำให้ลูกสูบนั้นถอยออกไปนะครับเดิมลูกสูบอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถอยออกไป ทำให้ปริมาตรของแก๊สภายในกระบอกสูบเพิ่มขึ้น นะครับ เมื่อมี F เกิดขึ้นแล้วก็มีระยะ S เกิดขึ้นนะครับตามนี้นะครับเราเรียนมานะครับเราพบว่าเมื่อมี F เกิดขึ้นแล้วก็ มี S เกิดขึ้นจะเกิดงานนี่คือฟิสิกส์ม.4 ที่เราเรียนมานะครับเอาสังเกตว่านะครับทิศทางของ S ก็ไปทางขวาทิศทางของ F ก็ไปทางขวานะครับเพราะฉะนั้นผลคูณที่ได้จึงเป็นบวกเพราะว่าเวกเตอร์ทั้งสองนั้นมีทิศเดียวกันโอเคนะครับเรียกลักษณะนี้ว่า ระบบทำงานให้กับสิ่งแวดล้อม นะครับสังเกตจากอะไรสังเกตจากแก๊สขยายตัวก็คือปริมาตรมันเพิ่มขึ้นนะครับดูในกรณีที่2แก๊สก็เป็นปกติอันเดิมก็คือไม่ขยายตัวไม่หดตัวนะครับแต่ถูกแรงภายนอกหรือว่าแรงจากสิ่งแวดล้อมนั้นมากดให้ลูกสูบยุบเข้านะครับเมื่อลูกสูบถูกกดยุบเข้านะครับ ขณะเดียวกันนะครับ แก๊สก็จะออกแรงต่อต้านนะครับแต่บังเอิญว่านะครับแรงต่อต้านของแก๊สนั้นสู้กับแรงภายนอกไม่ไหวนะครับก็เลยทำให้แก๊สยุบตัวนะครับพอยุบตัวแล้วปริมาตรมันลดลงนะครับทิศทางของ S ก็มีทิศเข้านะครับส่วน F ของแก๊สมีทิศออกในเรื่องนี้เราให้แก๊สเป็นพระเอกเพราะฉะนั้นแรงเราก็จะคิดที่ F แรง F เราจะคิดที่แก๊สนะครับ ระยะก็ระยะของลูกสูบก็คือดูที่แก๊สเป็นหลักนะครับ ปริมาตรเพิ่มขยายก็ดูที่แก๊สเป็นหลัก2อันนี้นะครับเวกเตอร์2ตัวนี้มีทิศสวนทางกันเพราะฉะนั้นเมื่อแทนค่าในสูตร W เท่ากับ F คูณ S นะครับมันก็จะติดลบเพราะว่ามันสวนทางกันใช่ไหมครับแรงสวนทางกับแรงติดลบนะครับแรงสวนทางกับการกำจัดโอเคนะครับลักษณะนี้คือแก๊สหดตัวนะครับสังเกตก็คือแก๊สหดตัวแล้วแปลผลได้ว่านะครับ แก๊สเนี่ยได้รับงานจากใครจากสิ่งแวดล้อมนะครับจากสิ่งแวดล้อม แก๊สได้รับงานจากสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือไม่เรียกว่าแก๊สเรียกว่าระบบก็ได้ระบบได้รับงานจากสิ่งแวดล้อมนะครับอ่ะทีนี้นักเรียนครับ ครูอธิบายสูตรว่า W เท่ากับ F อธิบายการทดลองไม่ใช่อธิบายสูตรว่า F เท่ากับคูณ S ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยกับที่ให้ตัวแปรมาก็คือ delta V กับ P นะครับแล้วก็สูตรที่อยู่ข้างล่างก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยกับที่อธิบายจริงๆแล้วเกี่ยวข้องกันครับนักเรียนครับโอเคย้อนกลับไปในเรื่องของไหลนะครับในเรื่องของไหลเราพบว่านะครับนักเรียนเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ในเรื่องของไหลเราพบว่า แรง F นะครับจะเท่ากับ P คูณ A โอเคไหมครับ นักเรียนครับจากสูตรที่เราเรียนมาในม.4 W เท่ากับ F คูณ S แล้ว F เราคือ PA เอา PA มาแทนใน F ครับ PA มาแทนนะครับเราดูตัวนี้ครับ A คูณ S ก็คือปริมาตร A พื้นที่ตัวนี้คือกว้างคูณยาวแล้วก็คูณ S ก็จะกลายเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงครบ3มิติกลายเป็นปริมาตรก็เลยกลายมาเป็นสูตรนี้ครับโอเคนะครับเกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับไม่ได้แยกแตกต่างกันแต่อย่างใดโอเคนะทีนี้อ้าวแล้วทีนี้นะครับจากการทดลองเราพบว่าเมื่อ ปริมาตรมันเปลี่ยนไปจึงจะเกิดงานนะครับเปลี่ยนไป2แบบก็คือปริมาตรเพิ่มขึ้นกับปริมาตรลดลงเพราะฉะนั้นเราจึงใส่ตัวเดลต้าไว้ข้างหน้าตัว v นะครับในสูตรนี้นะครับโอเคนะครับ อ่ะดู โจทย์กันเลยนะครับว่าโจทย์เป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคนะครับพอเรามาดูโจทย์นะครับนักเรียน ดูโจทย์กันเลยครับข้อ 1 ครับ แก๊สในกระบอกสูบมีปริมาตร 1 ลิตร ปริมาตร 1 ลิตร V1 นะครับแน่นอนเรื่องนี้จะต้องมี V 2 ตัวคือ V ก่อนเปลี่ยนแปลงกับหลังเปลี่ยนแปลงนะครับ 1 ลิตร ดูสังเกตดูลิตรว่าลิตรนั้นจะต้องเปลี่ยนเป็น ลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเรา รู้แล้วว่าต้องคูณ 10กำลังลบ3หน่วยจะกลายเป็นลูกบาศก์เมตรโอเคนะครับ เกิดการขยายตัวนะครับ แก๊สเนี่ยเกิดการขยายตัวเมื่อได้รับความร้อนโอเคนะครับ ปริมาตรเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับ 2.5 อันนี้คือ V2 นะครับ หน่วยเป็นลิตรก็คือคูณ 10กำลังลบ3เช่นเคยนะครับ เราต้องเปลี่ยนหน่วยจากลิตรเป็นลูกบาศก์เมตรในระบบหน่วย SI นะครับ ความดันคงที่ 1 บรรยากาศ ความดันคือ P นะครับ1บรรยากาศ 1 บรรยากาศก็ต้องเปลี่ยนเป็น SI เหมือนกัน ก็คือต้องคูณ 10 ยกกำลัง 5 หน่วยจะกลายเป็นนิวตัน นะครับ อันนี้ไม่ได้โทษปากกานะครับ อันนี้โทษมือนะครับ ปากพูดนิวตันมือจะเขียน ตัว M นะครับ นิวตันต่อ ตารางเมตรนะครับ โอเค เขาบอกว่าจงหางาน จงหางาน จงหางาน ไม่ใช่ให้นักเรียนไปทำงานหาเงินนะครับ จงหางานในเรื่องนี้นะครับ จากการขยายตัวของแก๊สในหน่วยจูล โอเคนะครับ จงหางานว่ามีค่าเท่าไหร่ก็คือถามหา W โอเค นักเรียน ในข้อนี้นะครับ เราเริ่มที่แสดงวิธีทำเลยครับนักเรียนครับ solution ของเรานะครับ วิธีทำนะครับ solution เราจะได้ว่า โอเค V1 ของเราเดี๋ยวนะครับ ข้อนี้จะแจงสูตรให้ดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมา V1 ก็คือ1คูณ10กำลังลบ3ลูกบาศก์เมตร V2 นะครับ V2 เท่ากับ 2.5 คูณ 10กำลังลบ3หน่วยจะไม่ใช่ลิตรจะเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ P มีตัวเดียวนะครับ P คงที่มีตัวเดียว 1 บรรยากาศ 1 บรรยากาศก็ต้องคูณ 10 ยกกำลัง 5 เพื่อที่จะให้หน่วยเป็น SI ก็คือนิวตันต่อตารางเมตร แล้วโจทย์ถามว่างานมีค่าเท่าใดนะครับ วิธีทำทีนี้วิธีทำนะครับ วิธีทำก็คือจากสูตรก็คือ W เท่ากับ P คูณเดลต้า V นักเรียนดูเดลต้า V นะครับ P เหมือนเดิมแต่เดลต้า V ก็คือต้องเอาปลายลบต้นก็คือ V2 ลบ V1 นักเรียนก็แทนค่าเลยครับ P เราคือ1คูณ10ยกกำลัง5 V2 คือ 2.5 V1 คือ 1 แล้วคูณ10กำลังลบ3นะครับ แล้วคูณ10กำลังลบ3โอเค นักเรียนสังเกตดูนะครับ ในวงเล็บคือ 2.5 ก็คือปริมาตรลบกับ 1 ลบแล้วเราจะได้ 1.5 ผลลบเป็นบวกนะครับ เพราะว่าตัวข้างหน้ามากกว่าตัวข้างหลังใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นนักเรียนก็เอาเลขยกกำลังนี้มาบวกกันนะครับ เราก็จะได้ว่า W ของเราเท่ากับบวก 1.5 คูณ 10 ยกกำลัง 5 ลบ 3 ซึ่งมันก็คือบวก 1.5 คูณ 10 ยกกำลัง2นั่นเอง บรรทัดนี้ไม่สวยเขียนใหม่นะครับไม่สวยเขียนใหม่นะ จะได้ดูดีนะครับ บวก 1.5 คูณ 10 ยกกำลัง2ซึ่งคูณเข้าไปแล้วจะได้บวก150เอาตามช้อยในโจทย์นะครับ โอเคเครื่องหมายบวกเป็นตัวบอกว่า แก๊สขยายตัวใช่ไหมครับแก๊สขยายตัวก็คือแก๊สเป็นผู้ทำงานให้กับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ เราจะกาตัวเลือกก็คือตัวเลือกที่1นะครับสังเกตว่าลบก็มีนะครับเครื่องหมายลบก็มี250อะไรก็มีหมดเลยนะครับ ซึ่ง ตัวลบนี้ไม่ถูกเพราะว่าตัวลบหมายถึง สิ่งแวดล้อมทำงานให้ระบบจะผิดนะครับข้อนี้คือแก๊สขยายตัวนั่นก็คือกระบอกฝาสูบนั้นจะไปดัน เครื่องยนต์ไปดันอะไรก็ได้นะครับนี่คือ ระบบทำงานให้กับสิ่งแวดล้อมนะครับโอเคนะครับข้อนี้ไม่น่าจะมีปัญหาดูข้อถัดไปครับ ข้อ2นะครับข้อที่2นะครับ ข้อ2แก๊ส A นะครับจำนวน1โมลโอเคตีโจทย์ไปก่อนเลย n โมลคือ n เล็กนะครับ โมลเป็นหน่วยของระบบ SI ไม่ต้องแก้ไขอะไรความดันคงที่ความดัน10กำลัง5ปาสคาลปาสคาลเป็น หน่วย SI นะครับปาสคาลก็คือนิวตันต่อตารางเมตรก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรปริมาตรครั้งแรกคือ150 ลูกบาศก์เซนติเมตรสังเกตว่าหน่วยเริ่มเพี้ยนๆแล้วนะครับเมื่อทำให้ขยายตัวคล้ายกับข้อ1นะครับจนมีปริมาตร V2 นะครับ V2 คือ450 ลูกบาศก์เซนติเมตรโดยความดันนั้นคงที่ย้ำอีกนะครับจงหางานว่ามีค่าเท่าไหร่โอเคข้อนี้ครูจะเริ่มรวบยอดเข้ามานะครับ เริ่มมีการรวบยอดแล้ววิธีทำ ตามธรรมเนียมนะครับ วิธีทำ solution นะครับวิธีทำโอเคเขียนสูตรเลยครับ W เท่ากับ P delta V P delta V ก็คือ V 2ลบ V 1โอเค ทีนี้นักเรียนครับ หน่วยของเขาคือลูกบาศก์เซนติเมตรนักเรียนรู้อยู่แล้วว่า ลูกบาศก์เซนจะเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เมตรต้องคูณ10กำลังลบ6เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้ยากนะครับ P นักเรียนก็แทนค่าเข้าไปเลย P คือ10กำลัง5ไม่ต้องแก้ไขอะไร แล้ว V นะครับ V 2คือ450ดูโจทย์ตามนะครับแล้วก็ V 1ดูโจทย์ตามนะครับคือ150แล้วทั้งหมดนั้นคูณด้วย10กำลังลบ6หน่วยจะแปลงจาก ลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นลูกบาศก์เมตรโดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้นักเรียนก็จัดการตัวเลขเราก็จะได้เป็น300คูณ10กำลังลบ1ซึ่ง จัดการบวกลบคูณหารกลับไปกลับมาเราจะเหลืออยู่30จูล คำตอบตรงกับตัวเลือก ข้อที่2 นักเรียนครับนักเรียนสงสัยไหมว่าครูเอาโมลไปไหนครับทำไมครูไม่เอามาคำนวณด้วยครับ คำตอบได้แล้วค่อยมาอธิบายตัวนี้นะครับสาเหตุที่ครูไม่ได้เอาโมลเข้ามาคำนวณร่วมด้วยเพราะว่าข้อนี้ concept คืออะไรครับเรื่องนี้ concept คืออะไร การ เกิดงานโดยความดันคงที่นั้นดูที่ความดันกับปริมาตรที่เปลี่ยนไปเท่านั้นโมลไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับเพราะฉะนั้นแม้โจทย์จะบอกโมลมาเราก็ไม่ได้เอามาคำนวณร่วมด้วยเราจะดูแค่เท่านี้โอเคนะเพราะฉะนั้นการที่เราชัวร์ในทฤษฎีชัวร์ในหลักการจะทำให้เรามั่นใจในการทำโจทย์มากขึ้นนะครับโอเคครับข้อสุดท้ายข้อ3ครับนักเรียนครับดูข้อ3นะครับนักเรียนครับในกรณีข้อ3นะครับ ในการอัดแก๊สฮีเลียมข้อนี้บอกชื่อแก๊สมาปริมาตร10ลิตรปริมาตร10ลิตรบอกครั้งแรกมานะครับ V1 ลิตรแน่นอนต้องแก้ไขนะครับจำนวน2กิโลโมลนะครับตัวนี้รู้เลยว่า ตืดๆไม่ได้ใช้นะครับ ให้มีปริมาตรเป็น 25% ของเดิมนักเรียนครับคำว่าปริมาตร เป็น 25% ของเดิมหมายความว่านะครับ หมายความว่า ปริมาตรนั้นนะครับปริมาตรนั้น เดิมมีอยู่10ลิตรนะครับคือ 100% นะครับแล้วทีนี้ปริมาตรเนี่ยให้เหลือ 25% นะครับให้เหลือ 25% จากของเดิมนะครับ ดูจากโจทย์นะครับไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนแปลงไป 25% แต่บอกว่าให้เหลือเป็น 25% นะครับให้เหลือ 25% ของเดิมเพราะฉะนั้น V2 ของเรานะครับ V2 ของเราเท่ากับ 25% มองเห็นไหมนี่น่าจะเห็นนะครับของคือคูณเดิมคือ V1 นะครับนักเรียนครับ <coughs> ทีนี้ อันนี้คือ V2 นะครับข้อมูลนี้คือ V2 โดยความดันคงที่ความดันคือ P หน่วยเป็นบรรยากาศอีกแล้วนะครับ ไม่มีการถ่ายโอนความร้อน จะต้องทำงานกี่จูลถามหา W นะครับ โอเค เรื่องพลังงานความร้อนตัว Q ไม่ได้สนใจนะครับโมลไม่ได้สนใจเพราะว่าตอนนี้เราสนใจเฉพาะเรื่องงานนะครับโอเคข้อนี้ นักเรียนจำเป็นจะต้องมาจัดการนะครับจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ V2 นะครับ solution ครับ V1 โอเค V1 ในเมื่อ ได้ต้องการจัดการ V2 แล้วนะครับ V1 10 ลิตร 10 ลิตรเราก็คูณ 10กำลังลบ3ไว้เลยนะครับหน่วยก็จะเป็นหน่วย SI นะครับ V2 ครับ V2 ของเราคือ 25% 25% ก็คือ 25 ส่วนร้อยของอะไรของ V1 V1 คืออะไรล่ะ V1 ก็คือข้างบนนะครับ10คูณ10กำลังลบ3ซึ่งมันก็ ตัดกันนะครับตัดกันแล้วจะได้เท่ากับนะครับตัดกันแล้วจะได้เท่ากับ 10 กับ 100 ตัดกันเหลือ 10 ตรงนี้นะครับ 10 หาร 25 ก็คือ 2.5 คูณ 10 กำลังลบ 3 หน่วยก็จะเป็นลูกบาศก์เมตรเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดู P ครับ P คือ 1,000 1,000 ครูจะแปลงเป็น 10 กำลัง 3 แล้วก็ต้องคูณ 10 ยกกำลัง 5 เพราะว่าหน่วยมันจะได้กลายเป็นนิวตันต่อตารางเมตร จากนั้นก็คำนวณหา W ได้เลยนะครับโอเค เปลี่ยนสีสักหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็แทนค่าครับ จากสูตรเราก็คือ W เท่ากับ P คูณเดลต้า V นะครับ P คูณด้วย V 2ลบ V 1นะครับ P คือ 10 ยกกำลัง 8 ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยอ๋อปากพูด 10 กำลัง 8 แต่ไม่เขียนนะครับ 10 กำลัง 8 นะครับตัวนี้นะ 10 กำลัง 3 คูณ 10 กำลัง 5 ได้ 10 กำลัง 8 แล้วก็ v 2คือ 2.5 นะครับ ลบด้วย v 1คือ 10 นะครับ ลบด้วย v 1คือ 10 แล้วก็ทั้งหมดคูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 3 นะครับ สังเกตเลขยกกำลังนะครับ นำมาจัดการกันได้เลยข้างในก็ลบกันนะครับ ลบกันแล้วได้ลบ 7.5 ครับนักเรียน ได้ลบ 7.5 นะครับ เราก็จะได้เป็นลบ 7.5 8 ลบ 3 ก็ต้องเหลือ 5 อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 7.5 คูณ7ลบ 7.5 คูณ 10 ยกกำลัง 5 จูลนะครับอ่ะทีนี้คำตอบติดลบนะครับนักเรียนคำตอบมันติดลบเหตุผลเพราะ เราอัดแก๊สใช่ไหมเราอัดแก๊สปริมาตรมันลดลง ใครทำงานสิ่งแวดล้อมทำงานให้กับแก๊ส แก๊สโดนอัดนะครับ แก๊สโดนอัดก็โดนบีบเข้าไป เพราะฉะนั้นแก๊สจะถูกสิ่งแวดล้อมทำงาน นะครับ หรือพูดง่ายๆว่าระบบได้รับงานจากสิ่งแวดล้อม หรือว่าระบบได้รับงานนั่นเองนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ กาข้อไหนครับ กาตัวเลือกที่ 3 ข้อนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือ งาน ที่ทำโดยแก๊สนะครับใน EP ที่ 2 นะครับ ซึ่งเราจะมี EP 3 ก็คืองานที่ทำโดยแก๊สโดยดูจากกราฟทีนี้นะครับสำหรับ EP 2 นี้นะครับ พบกันเท่านี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันใน EP 3 นะครับ ซึ่งจะประยุกต์เข้ากับการคำนวณแบบกราฟนะครับ โอเคครับ